Tokyo Seven Sister เกมจับจังหวะโน้ตดนตรีผสม RPG เก็บเวลสุดแนว มีไอดอลกว่า 48 คนให้คุณสะสม รวมถึงเนื้อเรื่องในเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจ มาร่วมกันประชันในการจับจังหวะโน้ตดนตรีสุดแนวได้แล้ว กับ Tokyo Seven Sister โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ 10 สุดยอดอาวุธที่ใช้ในการฆ่า ให้เสียงพากย์โดย JZB และขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ อันดับที่ 10 อันดับที่ 10 นี่ตกเป็นของแมกนิโตจาก X-Men First Class ไม่ว่าจะเป็นเหล็กอะไรไขควงรถยนต์ติดล้อเนี่ยพี่แกควบคุมได้หมดเลยครับ ความพีคของพี่แกเนี่ยก็คือการเอาเหรียญเงินฆ่าคู่ต่อสู้ครับคุณผู้ชมใช้เหรียญบาทเป็นลูกกระสุนเจาะกลางหน้าผากของตัวร้ายนะครับเหรียญแม่งก็คมยิ่งกว่าลูกกระสุนปืนโอ้โหไอเดียในการฆ่ามึงนี่โคตรสร้างสรรค์เลยครับแมกนิโตอันดับที่ 9 Death Note สมุดแห่งความชิบหาย วิธีการใช้ของมันก็ง่ายมากครับคุณผู้ชม เพียงแค่คุณเขียนชื่อลงไปในสมุดเล่มนี้นะครับไอคนที่ถูกเขียนชื่อเนี่ยก็จะตายในทันทีครับคุณผู้ชม ไม่ต้องไปไล่ฆ่าให้มันเหนื่อยเลย เขียนชื่อปั๊บมึงตายเดสมอเล่ทันที เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงไม่เหมาะที่จะใช้จดงานหรือเขียนชื่อเพื่อนชื่อคุณชื่ออาจารย์ลงไปนะครับคุณผู้ชมนี่ถ้าลองคิดดูถ้าสมุดเล่มนี้มันมีอยู่จริงเนี่ยแล้วผู้หญิงมันได้ไปเผอิญว่าไอ้ผู้หญิงนั้นมันอกหักและเขียนลงไปว่ากูเกลียดผู้ชายทุกคนไม่ใช่ประชากรผู้ชายทุกคนมันจะต้องตายเลยเหรอเนี่ย อันดับที่ 8 Ghost Rider ไอผีหน้ากะโหลกหัวร้อนลุกเป็นไฟ ความสามารถในการฆ่าของพี่แกนี่ก็คือดวงตาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชม เพียงแค่คู่ต่อสู้จ้องตาเขาเนี่ยมันก็จะสะท้อนบาปของคู่ต่อสู้ออกมา จนคู่ต่อสู้เนี่ยตายในที่สุดครับคุณผู้ชม บางครั้งผมก็คิดว่าตัวร้ายในหนังเนี่ยมันตายได้โคตรส้นตีนมากครับคุณผู้ชม โดนลูกซองไฟยิงนะครับแม่งเสือกไม่ตาย เสือกมาตายกับดวงตาพิฆาตของ Ghost Rider มันก็สะทุนเกินไป โดนลูกซองยิงไม่ตาย แต่โดนจ้องตาตาย โบราณเขาบอกว่าจะดูใครว่าจริงจังไม่จริงจังเนี่ยให้มองที่ดวงตาครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเจอ Ghost Rider เนี่ยกูก็ขอไม่มองแล้วกัน อันดับที่ 7 อันดับที่ 7 นี่ตกเป็นของวอนเทนกับการยิงกระสุนไซด์โค้งอย่างกับปั่นฟรีคิกลูกฟุตบอล โอ้โหโคตรสร้างสรรค์ในการฆ่าเลยครับ ยิงแบบธรรมดาไม่ได้ครับ ต้องยิงไซด์โค้งมันจะได้ดูเท่ใช่ไหมล่ะ เวลาที่เราดูฟุตบอลเนี่ยเขามีแต่ยิงไซด์โค้งเข้าประตูโกลแต่ไอ้นี่ยิง bullet ไซด์โค้งเข้ากลางตัวศัตรูฝีมือการยิงนี่ท่านได้แต่ใดมาข้าน้อยนับถือเลย อันดับที่ 6 ริดดิกความเทพของพี่โลตาสีขาวนี่ก็คือสามารถใช้แก้วดื่มน้ำครับคุณผู้ชมฆ่าคนได้ครับผมเหลือเชื่อจริงๆครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นแก้วดื่มน้ำฆ่าคนได้ในหนังนะไอเราก็นึกว่ามันจะเอาแก้วดื่มน้ำเนี่ยฟาดคู่ต่อสู้จนหัวแตกตายหรือเปล่า ที่ไหนได้ครับคุณผู้ชมเกินคาดดูครับผมเอาแก้วทุบหินแล้วก็จ้วงเข้ากลางหน้าอกบิดหนึ่งดอกแล้วก็ปล่อยพ่อมึงยังเสือกตายครับผมโอ้โหตายได้โคตรเสียศักดิ์ศรีเลยตายกับแก้วครับคุณผู้ชมโอ้โหอันดับที่ 5 Infinity Stone จริงๆ ในหนังเนี่ยมันมีหลายสีนะ แต่ขอยกมาแค่สีนี้สีเดียวแล้วกัน ความเทพของมันก็คือพลังในการทำลายล้างที่โคตรจะมหาศาลเลยครับคุณผู้ชม ดูครับคุณผู้ชม ทิ่มพื้นดอกเดียว ตายกันทั้งหมู่บ้านลามไปถึงโลกแตก แล้วเฮียเจ้าของร้านเนี่ยแกก็ซวยจริงๆครับผมเนี่ยครับอีเด็กคนใช้นะอยากลองของนะครับ ไปจับ Infinity Stone นะครับโอ้โหร้านเฮียแกเลยบึ้มเลยครับคุณผู้ชม ของที่สะสมมาเกือบหลายปีหรือเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยโอ้โหพังไปในพริบตาเดียวครับเฮียแกก็คงเซ็งอะครับเปิดร้านมาหลายปีไม่เคยระเบิดพอเอาเด็กคนใช้นี่มาอยู่ระเบิดทันที ก็ถือว่าเป็นสุดยอดอาวุธอีกอันหนึ่งนะที่โคตรน่ากลัว อันดับที่ 4 นาโนเทคโนโลยีจากภาพยนตร์ G.I. Joe เมื่อไหร่ก็ตามที่ขีปนาวุธตัวนี้สัมผัสกับวัตถุเนี่ย มันจะแพร่กระจายเป็นลูกโซ่ครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าสร้างความบรรลัยให้กับประชาชนได้เลยครับ สุภาษิตเขาบอกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว แต่ใน G.I. Joe เนี่ยยิงหอไอเฟลนัดเดียวชิบหายไปครึ่งประเทศครับคุณผู้ชม อันดับที่ 3แก้วที่เขาว่าฆ่าคนได้แล้วเนี่ยกล้วยก็ยังฆ่าได้ครับคุณผู้ชมในหนังอินเดียนะครับผมดูครับมันพกปืนมาแต่มันไม่ใช้ปืนมันเอากล้วยมาไล่ปาดคอชาวบ้านครับดูคมยิ่งกว่ามีดอีกครับคุณผู้ชมนี่แค่ผลไม้แค่กล้วยนะเนี่ยมันยังใช้ปาดคอคนได้แล้วถ้าเป็นทุเรียนเป็นแตงโมเนี่ยมันจะขนาดไหนวะเนี่ยมันคือสุดยอดอาวุธในการฆ่าจริงๆ อันดับที่ 2 อันดับที่ 2ตกเป็นของบูไม่กล้าแสดงออกบูอะไรไม่กล้าแสดงออกบูอายเนื่องด้วยความสามารถของพี่แกที่เรียกได้ว่าเก่งโคตรๆครับคุณผู้ชม คือพี่แกเนี่ยสามารถเอาคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมาทำเป็นอาวุธได้ครับผมไอ้พวกนี้ก็หัวล้อกันนะครับดูครับท่านผู้ชมหักและโยนใส่เข้าที่คอโอ้โหเป็นไงครับนี่เอาไปเอาไปเอาไป คือมึงสามารถทำคลิปหนีบกระดาษให้ฆ่าคนได้อะเท่านี้ยังไม่พอครับคุณผู้ชมแกยังเทพด้วยกันนี้ สามารถทำเม็ดช็อกโกแลตเนี่ยให้ฆ่าคนได้ครับดูครับความแม่นของแกดีดเม็ดให้ไปชนเบาะและเด้งเข้าปากยายเป๊ะๆมึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยบูอายอันดับที่ 1อันดับที่ 1ของเราก็ได้แก่แลมโบ้เวอร์ชั่นเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่ต้องพูดมากทำเพลงเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าพี่แกเนี่ยคือสุดยอดขีปนาวุธโคตรมหาปลัยของจริงเชื่อหรือเปล่าครับว่าแกเนี่ยหนังเหนียวยิ่งกว่าขุนพันอีกครับคุณผู้ชมคู่ต่อสู้เนี่ยยิงปืนใส่แกครับผมไม่โดนสักดอกเลยครับแล้วแกยิงธนูสวนกลับคู่ต่อสู้นี่ระเบิดเป็นจุนครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าพี่แกไปสักมาจากสำนักไหนนะครับของแกดีเหลือเกินทหารเนี่ยมาเป็นกองทัพแกหยิบปืนมากระบอกเดียวสาดตายกันเป็นแถบครับโอ้โหพ่อมึงแค่นี้มันยังไม่สะใจเว้ยนี่ระเบิดบ้านเผากระท่อมบึ้มสะพานทำลายรถระเบิดยกค่ายแม่งทั้งกรมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับแล้วกระสุนแกไม่มีหมดด้วยนะเท่านี้ยังไม่พอครับมาดูความเทพแกต่อเนี่ยเขายิงปืนมาเนี่ยพี่แกเนี่ยใช้ปากครับผมจุดกระสุนจะเก่งไปไหนวะเฮ้ยดูครับแล้วมันเคี้ยวกระสุนเคี้ยวเป็นแบบฝรั่งเลยครับแล้วมันจะทำยังไงควนกลับเป็นปืนครับโอ้คุณผู้ชมสุดยอดอาวุธจริงๆกับเขาคนนี้และนี่ก็คืออันดับที่ 1ของเราในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับคุณผู้ชมกับ 10 อันดับในวันนี้ มีตัวอะไรอีกไหมครับที่นอกเหนือจาก 10 อันดับในนี้มาคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนะครับสุดท้ายนะครับถ้าคุณชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช anel JCB รวมไปถึง Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับสนับสนุนโดยโตเกียวเซเว่นซิสเตอร์เกมจับจังหวะดนตรีสุดแนวผ่านตัวการ์ตูนสุดน่ารักโหลดฟรีได้แล้วทั้งระบบ Android และ iOS ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ